ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมแซกเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับบ้านเรือนไทยนะครับ วันนี้ไม่มีแขกรับเชิญครับ เล่นคนเดียวครับ โดดเดี่ยวเดียวดายครับ ถามว่าคุณแอมไปไหนครับ ไปโรงเรียนครับ คุณแอมเนี่ยเด็กดีครับ ไปติวนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ไปติวนะครับ คุณแอมเนี่ยมันไปติวนะครับ รอประมาณสัก 4 โมงมันจะกลับมานะครับ เดี๋ยวเราจะอัดวันเสาร์อาทิตย์ด้วยกันนะครับ กับคุณแอมนะครับ วันนี้มาเล่นอยู่คนเดียวก่อนนะครับ ไม่มีอะไรทำครับ วันนี้อาจจะมาล่าผีเล่นก็ได้นะครับ วันนี้ตัวช่วยของผมมันก็คือเนี่ยครับ ในการให้ล่าสะดวกขึ้นนะครับ ผมต้องออกไปไกลๆบ้านนะครับ เดี๋ยวบึ้มมันจะ <coughs> เสียไปทั้งหลังนะครับ ขอตัดต่อไปตอนค่ำนะครับ แต่กูอยากถามตัวเองมาก จะตัดต่อไปทำไม ในเมื่อมีอย่างนี้ ว่าอยู่ เฮ้ย ค่ำเลย มาครับ ล่าผี มาสิ มาสิวะ มา มา เข้ามา มาตบ มาสิ มาเลย มา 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 มาสิมา อู้ย โดดใส่ สเกลตันมาเลย โอเคครับ สูตรเกรียนนะครับ ซอมบี้ ไม่แตะกูแน่มึง ไม่ โอเคครับ ทำอย่างนี้ก็ให้มันแล้วซะ เอนเดอร์แมว เอนเดอร์แมว ต้องฟาดเอนเดอร์แมว เอนเดอร์แมว เอนเดอร์แมว นี่ ออกไปอย่างนี้เป็นแหลกๆยังไงก็ไม่รู้นะครับผม แหลก มาแล้ว มาแล้ว มา อย่ามานะ ตบเซ่ ตบมือ ไอ้สัตว์ ออกไปไกล ไอ้เหี้ย ออกไปไกลละมึง เกลียดเว้ย เฮ้ย ครีปเปอร์สามตัว Holy shit เอาไม่ เอาไม่ มึงจี้เหรอ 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 มึง มานี่ มึงจี้ไหม จี้ไหม เจ้า โอ้โห เสียงรถขับผ่านนิดนึงนะครับผม ออกไปไอ้เหี้ยนี่ ครับ โย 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 โอ้ อ่อนให้ อ่อนให้ ดูนะครับ เดี๋ยวครับ แป๊บ โอ้ โอ้ ติดไฟ ติดไฟ รู้แล้วสิ โอเคครับ จะกลับบ้านนะครับ เลิกเล่นแล้วนี่กู เชี่ยเอ้ย ใครจะกลัวกู มาสิวะ โอ้โห ทางบ้านด้วย ทางบ้านด้วย มาสิ มาสิ ไม่เคยกลัวนะเว้ย ไม่เคยกลัวนะเว้ย เข้ามา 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 มันจะเกรียนนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับ ผมจะพาทำอะไรบางอย่างครับ ไม่ต้องครับผม ใช้โจมตี เอาแบบ ไงวะ วันนี้เอาแบบอมตะเลย นี่ครับ โอเค เอาแบบอมตะนะครับผม ตัวอะไรก็ได้มาทดสอบ ต้องทดสอบ ต้องทดสอบ ขุดมาเดี๋ยวให้บัฟ บัฟ บัฟ รับบัฟ มาแน่ ฟาดแม่ง ตายขี้ อยู่นิ่งๆ ก่อน เอา ผมรู้แล้วครับ วัวมาตายไหม วัวมาตาย วัวมาตาย ไอ้เชี่ยเอ้ย เรครับ วัวมาตายไหมฮะ ตีเบสบอลไหม โอเคครับ อย่าเพิ่งสิบเลยนะครับผม ฟาด ฟาดแม่ง เดี๋ยว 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 มึง ติดไฟแล้วเว้ย ติดไฟแล้วเว้ย ไฟแล้วมึงเดินมากับกูได้ไหม อ้าว กูตาย โอ้ย โอเคครับ เรามา อ้าว วัวมาตะ ไอ้เหี้ย กูเกลียดมึงนะ โอเคครับ ผมจะล้างบล็อก โอเคครับ จะใช้ใส่ตัวเองนะครับ บัฟเนี้ย ใครก็รู้ว่าจะเป็น I am the Flash ดูนะครับ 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 ผมเนี่ย เห็นไหมครับ ตรงเนี้ย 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 แถวๆ เนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ย ตรงย่อเนี่ยนะครับ อุตส่าห์ย่อแล้วเนี่ย ย่อ ย่อ ถ้าไม่ย่อล่ะ โอ้ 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 my โอ้ my god โอ้ โหลด โอ้ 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 แมปโหลดไม่ทัน เย็ดเข้ เออ แมปก็ยังโหลดไม่ทันนะครับผม <laughs> ตายดีกว่า จะเอา โอ้โห ร่างกายผมไม่รับพิษพวกนี้นะครับผม ต้องทำให้มันตาย เร็วๆ ขั้นสูงเลยพิษเธอเนี่ย เออ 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 ผมรับพิษนะครับ ตอนนี้รับพิษเยอะไม่ แบบไม่มีวันตายนะพิษอะ เออ โอ้นะครับ โอ้ เชี่ย แมปไม่โหลด <laughs> โอเคครับ โอเคครับ มันจะแหลกนิดนึงก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวคุณแอมเขาเด็กดีนะครับ เขาไปเรียน ไม่ใช่เรียนพิเศษนะครับ เป็นเนี่ย ลีอองก็ไปนะครับ แต่ผมไม่ไปนะครับ บอกคำเดียวเลยว่าขี้เกียจนะครับ นี่ครับ จะออกไปแตะขอบฟ้า สุดท้ายก็โชคชะตาไม่เข้าใจ ยังมุมมาแล้วมาไม่หน โอ้ โอ้ my god เร็ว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  เอาหัวใจขั้นสูงมา โอเคครับ ดู ดู ดูไว้นะครับผม ย่อเลย ย่อกลางกระดาษจะไม่ตายนะครับ ดู ดู ดูครับ ลงลาวาครับ เดี๋ยวลงให้ดูครับ เจ้า เจ้า เย้า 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 ครับ โอ้ย จะไม่ร้อนว่ะ เย็ดเข้ แต่ อ้าว เฮ้ย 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 กูทำไมเป็นอย่างนี้เว้ย เฮ้ย ดันไปข้างหน้า โอเคครับ กูค้างเลย โอเค กูล้างแล้วกู Oh my god, oh my god, oh my god เฮ้ย ไม่ใช่นะครับผม วันนี้เราจะมาทำ ไม่มีอะไรทำ ล่าผีก็ไม่สนุกกว่าผีมันตายนะครับ คลิปก็ 10 นาทีครึ่งแล้วนะครับกู ดู ดูเอาไว้ เอาระยะทางประมาณสัก 18 นะ นี่ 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 นี่เลย ไม่หิวอาหาร โอเคครับ แล้วก็ ถอดชุดเกราะเลย แล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์ ชอบมากๆ กดซับนะครับ วันนี้แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ กระทืบไลค์ให้หน่อยนะครับ ให้ประมาณถึงสัก 20 ซับนะครับ เอ้ย 20 ซับพ่อง 20 ซับพ่องอะไรวะ ขอประมาณ 20 ไลค์ในเป็นกำลังใจที่ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ พาร์ทหน้ามีแขกรับเชิญแน่นอนเลยนะครับผม วันนี้แน่นอนครับ ขอบคุณมากครับ สกินกากไหม เอ้ย มันไม่เห็นสกินนะครับ สกินกากไหม <laughs>